รมควัน เสียงนก โอเค มันจะไปไม่รอดตรงที่ชื่อมันยาวนี่แหละ โอเคพร้อม หลังจากเมื่อวานนี้เราได้ดำเนินการขุดหน่อพันธุ์ของต้นลิ้นมังกรครีบปลาวาฬจำนวนมาก วันนี้เราจะนำกิ่งพันธุ์ที่เราได้มานะคะ คัดเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ลงกระถาง ข้อดีของไม้ฟอกอากาศตระกูลลิ้นมังกรก็คือ เขาสามารถอยู่ได้ในน้ำ โตได้ในดินที่ชื้น เมื่อมีรากแล้วก็สามารถมีชีวิตอยู่ทนในดินที่มีสภาพแห้งแล้งนะคะ ปลูกลืมได้เลย ไม่ต้องใส่ใจเรื่องการรดน้ำค่ะ ลืมรดน้ำเดือนหนึ่งครีบปลาวาฬทนได้ สบายมาก เดี๋ยวเรามาคัดกิ่งที่สมบูรณ์ลงกระถางกันค่ะ ลักษณะของต้นลิ้นมังกรครีบปลาวาฬที่มีความสมบูรณ์นะคะ ที่ลงกระถางและสวยแน่นอนก็คือ จะต้องเป็นใบที่ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายนะคะ ขนาดกำลังสวย ใบกว้างกำลังดี สีพอดีแล้วก็ลายชัดเจนนะคะ ไม่มีตำหนิเลย นี่ค่ะ ลักษณะใบกว้าง สูง สมบูรณ์ ไม่อ่อนหรือไม่แก่จนเกินไปนะคะ อันนี้ใบแก่ อันนี้ใบที่กำลังเหมาะสำหรับที่จะลงกระถาง นี่ค่ะ ส่วนใบที่แก่เกินไป เอาลงกระถางไม่สวยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำใบที่แก่เนี้ยไปทำการปักชำแบบตัดท่อนชำนะคะ อันนี้เหมาะที่จะตัดท่อนชำเลยเพราะแก่แล้วก็น่าจะได้หลายท่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเตรียมดินนะคะ จริงๆแล้วขั้นตอนการเตรียมดินเนี่ยเราไม่ซีเรียสเลยนะ แต่บางครั้งอ่ะมันจะมีปัญหาของบางคนที่อันไปปักชำในน้ำแล้วก็เกิดอาการเน่า นั่นเพราะว่าต้องเปลี่ยนน้ำทุก สามถึงห้า วันนะคะ กันน้ำเขาเน่า แล้วประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะงอกรากนะคะ ต้นนี้มีอัตราการรอดสูงนะคะ พันเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าตอนตัดมาก็ตัดเง่ามาด้วย คนตัดตัดเก่งนะคะ นี่คือใบลิ้นมังกรครีบปลาวาฬเรียงตามอายุเลยนะคะ สังเกตที่สีนะคะสำหรับดินปลูกของต้นลิ้นมังกรครีบปลาวาฬนะคะ เราว่านะดินธรรมดาเขาก็ขึ้นต้นแม่ของเขาที่งามมากๆก็คือดินธรรมดา แต่ว่าเราจะนำเขาใส่กระถาง แต่ว่าไก่ตีกัน เสียงไก่ตีกัน แต่ว่าเมื่อเราจะนำเขาลงกระถาง เราก็เตรียมดินให้มันเป็นพิธีการหน่อยนะคะสำหรับวิธีเกษตรขี้เกียจอย่างเรา เราจะใช้แกลบดิบแกลบดำแล้วก็ขุยน้ำมะพร้าวในอัตราส่วนที่เยอะกว่าดินนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ดินเยอะแล้วมันหนัก เราขี้เกียจยกกระถาง เราได้สอบถามมือโปรที่ปลูกต้นลิ้นมังกรครีบปลาวาฬที่เป็นแปลงต้นแม่นะคะ ว่าทำยังไงถึงงาม เขาบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ดินไม่เคยพรวนปุ๋ยไม่เคยใส่ น้ำก็ไม่เคยลด เดี๋ยวเราจะเอาแบบนั้นบ้าง นี่คือต้นพันธุ์จำนวนมากนะคะ ที่เราขุดมาเมื่อวานนี้ เทียบเลย มัวแต่โม้ไม่ได้ปลูกสักที วิธีการปลูกของเราก็ไม่ต้องมากพิธีนะคะ จับทุกอย่างลงกระถางเลยค่ะ มาดูกัน เราใช้ถุงดำที่ชำรุดแล้วรองก้น ตักดิน ตักดินครึ่งพลั่ว ขุยมะพร้าว แกลบดำ แกลบดิบ แล้วก็รวมๆกัน ใช้มือเลยนะคะ ดูเล็บดำปีเลย เล็บเกษตรต้องแบบนี้นะคะ ก็ใช้มือคลุกเลย แล้วก็ตักรองก้น โอเค นำกิ่งพันธุ์ที่เราเลือกแล้ว ปักลงไป ปักลงไป จัด จัดวางให้สวยๆนะคะ แล้วก็เอาดินที่ผสมที่เหลือใส่ลงไป แต่เราจะใส่ดินปิดหน้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าให้เขาสามารถยึดลำต้นให้ตรง โอเค แค่นี้ กระถางใหญ่ไปนะเนี่ย แค่นี้ เรานำถุงดำที่ชำรุดแล้ว ปิดก้นกระถาง ใส่ดินที่เราผสมแล้วลงไปรองก้นนะคะ รองก้นนิดหน่อย แล้วก็นำกิ่งพันธุ์ที่เราเลือกแล้ว ปักลงไปในกระถาง แล้วก็เติมดินนะคะสำหรับปุ๋ยยังไม่ต้องตอนนี้นะคะ จริงๆต้นไม้แบบนี้แทบจะไม่ใช้ปุ๋ยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ดินกลบข้างบน เพื่อที่จะให้ยึดลำต้นนะคะ แล้วก็จัดให้สวย นี่ โอเค แน่นๆหน่อย นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ตักดินที่ผสมแล้วใส่ก้นกระถาง คนให้เข้ากัน นำกิ่งพันธุ์ที่เราเลือกแล้วนะคะ กิ่งนี้ดูดีมีอนาคตมากเลย นี่นี่อนาคต อนาคต ปักลงไปนะคะ จัดวางให้สวยๆ กิ่งกลาง บางคนก็ใส่สองใบสามใบนะคะ แต่ว่าเราใส่แค่ใบเดียวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาอีก แล้วก็เอาดินปิดข้างบนเพื่อจะให้มันหนักแล้วก็ยึดลำต้นนะคะ แล้วก็กดยึดลำต้นให้แน่น เราไม่ชอบใส่ดินเยอะนะ เพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายหนักมาก นี่ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยกว่าจะเสร็จหน้าเมือกเลย เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เพื่อเราสงสัยว่ามันสวยตรงไหน เราก็ไม่รู้ว่ามันสวยตรงไหนนะ แต่ว่าเราชอบ ก่อนจบวันนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆดู นี่คือผลของต้นลิ้นมังกรครีบปลาวาฬนะคะ เราเก็บมาได้ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองปลูกในคลิปหน้าดูว่าเขาจะโตไหม นี่ถ้าโตน่ะ ซื้อกระถางกันเละเทะเลยนะเนี่ย โอเค ขอบคุณที่ติดตามค่ะ